สวัสดีครับ ผมเชฟวิทยวัฒน์ครับ เชฟกุ้งนะครับ นี่ก็รักษาการเป็น Executive Chef นะครับ in charge ทุกครัวที่อยู่ในในพาราดีรีสอร์ทครับ ในเสม็ดกรุ๊ปแรกๆเลยจริงๆแล้วพี่เชฟทำมาหลายอย่างนะ หมุนหมุนอยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนงานเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งนะครับในวงการก็คือวงการโรงแรมท่านก็รับเอาไว้เป็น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  trainee นะครับเป็นนักเรียน ก็ฝึกไปด้วยแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆวันหนึ่งได้ถูกส่งส่งเข้าประกวดก็ครั้งนั้นที่ได้มาก็คือเหรียญทองอ๋อเป็นเข็มครับเป็นเข็มจริงๆแล้วตัวนี้จะเป็นของสมาคม Executive Chef แต่รุ่นนี้รู้สึกว่าจะนานมากแล้วพี่เชฟไปประกวดแล้วพอได้เหรียญใช่ไหมครับก็จะมีตัวนี้ด้วยแล้วก็มีใบประกาศเกียรติคุณคือตัวนี้พี่จะจะติดกระเป๋าตลอดเพราะว่าเราถือว่ามันเป็นเหรียญแรกที่เราได้
Everything that I can't possibly know. On the road while I'm rocking his show.
เหมือนกับการเรียนนะครับเรียนรู้ยังไงก็ไม่จบสิ่งใหม่ๆมันจะเกิดขึ้นตลอดนะฮะการเรียนรู้การพัฒนาของอาหารเนี่ยเดี๋ยวนี้นะครับมีอีกเยอะมากพี่เชฟจะใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่รอบๆเกาะวันนี้จะโชว์ให้ดูเฉพาะตัวนี้เนี่ยก็คือ กุ้งม้าลายทอดกับซอสสมุนไพรนะครับคือจริงๆแล้วมันเราใช้ระหว่างซอสมะขามกับสมุนไพรจานนี้นะครับ signature ของพาราดีกุ้งม้าลายทอดซอสสมุนไพรครับ